ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน
พี่หน่องบ้านนี้อยู่กันกี่คนนะฮะ
ค่ะ สองคน
สองคน
แล้วก็แม่บ้านด้วยค่ะ
อ๋อ ขออนุญาตเข้าไปดูสวนได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะชมสวนนิดนึงนะคะ
ค่ะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าตอนที่เราก่อนเข้ารายการมาเนี่ยเราได้เปิดเผยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามาบ้านผู้จัดเนี่ยไม่ใช่ผู้จัดอย่างเดียวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มีเชื้อด้วยเป็นเชื้อที่สืบทอด
อ๋อค่ะก็
ใช่ไหมฮะเป็น
ท่านแม่พี่หน่อง
ยังไงครับพี่
อ๋อท่านแม่ก็เป็นหม่อมเจ้าค่ะหม่อมเจ้าอรุณแสงไขพานุพันธ์ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็ต้นราชสกุลก็มาจาก เป็นพระเจ้าน้องยาเธอของรัชกาลที่5สมเด็จวังบูรพาค่ะ
ครับอ๋
ค่ะ
มา
อครับ
เดี๋ยวเก่งหนักกันเข้าไปอีกเลยนะ
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราขออนุญาตเข้าทางหน้าบ้านเลยได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ได้ครับ
เดี๋ยวมีมันมีห้องที่น้ำแบบไปล้างเท้า
อ๋อ
ต้อง
เหรอคะ
ก่อนนิดนึง
ล้างเท้าก่อนด้วยเหรอฮะ
ต้องล้างเท้า
ใช่ใช่
เพราะอะไรอะคะพี่หน่อง
แม่สอนมา
ทำไมอะคะเล่าให้ฟังหน่อย
ท่านแม่สอนมา
ตอนเย็นราศีอยู่ที่เท้าแล้ว
นะคะ
ต้องเราไปไหนมาไหนนะคะเราต้องทำความสะอาดก่อนแล้วเราเดินในบ้านเราจะได้
ต้องล้างเท้า
อะไรคะมีความสะอาดสดชื่น
อ๋อเหรอ
ตรงไหนครับพี่ล้างตรงไหนฮะก่อนเข้าบ้าน
ค่ะ นั่นน่ะสิคะเดี๋ยวเชิญค่ะที่ห้องน้ำเลยค่ะ
คือทุกครั้งที่พี่กลับมาบ้านก่อนเข้าบ้าน
ก็ต้อง
ใช่
ต้องล้าง
เข้าไปล้าง
ใช่ใช่ค่ะแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าประทับใจมากเพราะว่าไม่เคยคิดว่าจะมีห้องล้างเท้าอยู่ใน
เท้า
เขา
ห้องน้ำแต่ว่าพี่ไก่ทำให้
มากับบ้านล้างเท้าพี่จะทำห้องนี้ไว้ให้
ค่ะใช่ใช่
อ๋อพี่
ค่ะ
ไปล้างเท้าก่อนนะอย่าไปล้างหน้านะ
โดยเฉพาะคุณโอ
ค่ะเชิญเลยค่ะน้องโอ๋ไปเลยค่ะน้องโอ๋ไปเลยค่ะ
เชิญครับ โอ้เชิญครับ อาเชิญนะครับคุณดำเชิญ
ล้าง
มาตรงนี้ก่อน
ครับ
โอ้โห
เลย
เข้าห้องล้างเท้ากันก่อน
มีห้องล้างเท้าด้วยอ่ะ
อ๋อห้องล้างเท้าอ๋อเป็นเรื่องเป็นราวเลย
โอ้
ใช่
นี่ไง
อุ้ยตาย
อ๋อ
นี่ พี่ไก่ทำให้พี่หน่องเหรอ
คือ
ทำให้โดย
คะ
เซอร์ไพรส์จริงๆค่ะเพราะว่าห้องน้ำเนี่ยมัน
เฉพาะเลยครับ
โอ
มีฟังก์ชันนี้
้ย
กล้อง
ด้วยเนี่ยนะคะ สามารถเปิดฝักบัวได้ด้วยนะคะ
อ๋อ
เป็นเหมือนแบบล้างเท้าเฉพาะนะจ๊ะ
โดยเฉพาะ
พี่ไก่น่ารักมากเลยอ่ะทำให้แบบ
ใช่ เขาเห็นว่าทุกวันที่กลับมาเนี่ย
ค่ะ
ก็
โอ้ธรรมดาพี่หน่องไปล้างไหนอะคะ
มี ต้องไปล้างในห้องอาบน้ำ
อ๋อ
น้องหมูนั่งได้หนูแล้วเช็ดเท้าตรงนี้
อันนี้นี่นะคะ
ครับ
ใช่ใช่
ใช่ แล้วก็มีที่นั่ง หัวฉันไม่เห็นเอาไอ้สามีไม่เห็นทำอะไรให้บ้าง
ต้องนั่ง
คงบอกว่าให้ล้างหน้าบ้านเอาก๊อกอันเดียวแล้วก็ล้างอยู่หน้าบ้านอะค่ะพี่
นี่ก็ทำพิเศษสำหรับพี่หน่องเลยพี่หน่องล้างเท้าอย่างนี้มานาน
ใช่
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหม
ค่ะก็พี่ไก่ก็เห็นมาตลอดแล้วก็เลยพอบ้านใหม่
โห
ตกใจจริงๆเข้าห้องน้ำมาแล้วมีฟังก์ชันนี้
ทำไมครับพี่ทำไมถึง
ค่ะ
พี่ออกแบบตามพฤติกรรมพี่หน่องครับว่าพฤติกรรมเข้าบ้านมาจนออกจากบ้านเขาทำอะไรบ้าง
น่ารักอ่ะ
อื
ก็จะ
โ
ม
รู้อยู่มา20 ปีก็จะรู้ว่าเขาต้องใช้อะไร
ห สวีทอ่ะ
ครับ ถ้าเขียนแบบเองนะฮะเขียน layout เองนะฮะให้
เช็ดนี่แล้วลูก
ค่ะ
ดีไซเนอร์มาออกแบบ
ค่ะ
โห
เชิญครับเชิญครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ
แล้วพี่ไก่ต้องล้างไหมฮะ
ไม่ล้างครับ
ไม่เป็นบ้านไม่เป็นบ้าน
ล้างหน้าให้อาบน้ำให้อาบน้ำนะ
ใส่ถุงเท้า
จริงเหรอ แต่ว่าอุตส่าห์ทำให้เนาะ
เชิญครับเชิญ
ค่ะ
บ้านนี้มีของพิเศษอีกสิ่งพิเศษอีกอย่าง
ค่ะ อุ้ย
ค่ะ
หนึ่งคืออะไรนะพี่โหน
ค่ะ ค่ะ
คือท่านแม่พี่หน่องเนี่ยได้คัดลอกพระไตรปิฎก
อืม ใช่ 84,000พระธรรมขันธ์
เลยใช่ไหมคะ โดยมือโดย
ค่ะ
โดยลายมือ
ด้วยลายมือ
ลายมือ
ด้วยลายมือตัวเองท่านเองครับ
ค่ะด้วยลายมือ
วันนี้ขออนุญาต
ค่ะ
ขอชมหน่อยได้ไหมครับ
แบบชมเป็นบุญตาเลย
ได้
เหมือนจะ
เนาะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวต้องเชิญห้องพระก่อนนะคะ
เอาไว้บนหัวหน่อยจะได้หายมึนหายนั่น
ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
สักที
เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ครับ
ค่ะ
น้องๆ
ครับผม
จะได้โชคดีทุกคนนะลงมาใกล้ๆเลย
ค่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อยากจะ
ครับ
ขออนุญาต
ชมเลยได้ไหมคะ
ชม
อ๋อค่ะเมื่อกี้พูดเรื่องพระไตรปิฎกก็
ฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็น ค่ะเดี๋ยวพี่ไก่ช่วย หนึ่งเล่มอันเนี้ยแม่ตั้งแต่พี่เด็กๆแม่ก็คัดลอกพระไตรปิฎกจากใบลานเลยนะคะ84,000 พระธรรมขันธ์ก็ 6-7 ปีแล้วก็ตรวจทานอีกทั้งหมด10 กว่าปีนะคะด้วยลายมือทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้โห
พระสุตตันอันนี้เป็น มี3สูตรนะคะพระสุตตันพระวินัยแล้วก็พระอภิธรรมนะคะพระสุตตันตปิฎกนี่เยอะที่สุดจะเขียนไว้ค่ะ ตามภาษาบาลีพระไตรปิฎกสยามรัฐและหม่อมเจ้าอรุณแสงไข ซึ่งเขียนด้วยลายมือทั้งหมด ค่ะ ชิ้นที่มีคุณค่ามากๆแล้วก็เป็นในประเทศไทยยังไม่เคยปรากฏว่ามีใครคัดลอกพระไตรปิฎกด้วยลายมือลายมือแม่อ่านง่ายค่ะลองโอชมที่หนุ่มชมใกล้ๆนะคะ
ใช
ทั้งหมดนี้ 13 เล่ม
่
ค่ะ
โอ้โห
สิ่งที่แม่สั่งไว้ก็คือให้พี่หน่องเนี่ยศึกษาพระไตรปิฎกที่แม่เขียนไว้
เพราะฉะนั้นห้องนี้พี่หน่องก็จะ
โถ
ค่ะ
มาใช้มาสวดมนต์บ่อยมาก
โอ้มาใช้บ่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะชีวิตเนี้ยแม่ตั้งใจมากที่จะ เขียนให้จนจบ ทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์แล้วก็คือพี่หน่องตื่นเช้ามาแม่ก็คือคัดลอกพระไตรปิฎกทุกวันไม่เคยมีวันหยุดเลยสักวันเดียว
อ๋อ
เนาะแล้วก็คือคัดลอกเนี่ยจะต้องอ่านแล้วก็มาทะถูตรวจอีก
ค่ะ ค่ะ เราต้องอ่านแม่สามารถอ่านภาษาบาลีแปลภาษาบาลีได้
อ๋
โอ้โห
ด้วย
อ
ค่ะ
ขออนุญาตเอามาทูลหัวหน่อยได้ไหมครับจะได้หาย
ค่ะ ได้ค่ะ สาธุค่ะ
เจ็บหายป่วย
ดีจริงๆ
มาคน
ค่ะ
สิ่งที่ไม่สบาย
เหรอคะ
หายเลย
มาคนนี้หน่อยสิ
ค่ะค่ะ
ขออนุญาตถามเมื่อกี้พูดถึงท่านแม่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อยากทราบว่าสมัยเด็กๆพี่ท่านแม่เลี้ยงพี่หน่อง
ค่ะ
อืม
มายังไงฮะหมายถึงว่า
แม่เลี้ยงแบบสบายๆ ขอบคุณค่ะ
ดูเหมือนท่านแม่น่าจะ
ใช
มีเป็นคนมี่ระเบียบมีอะไรอย่างนี้ป่ะฮะ
อืม
อ๋อคุณแม่สบายๆแล้วก็ใจดีค่ะใจดีทำอะไรก็จะเยอะๆไว้ก่อน
ฮะ
เช่นอะไรคะเยอะๆไว้ก่อน
อาหารเนี่ย
นั่นไง
วันเกิดพี่
ค่ะ
ค่ะ
แม่ทำเค้กให้อ่ะ
ค่ะ
10 ปอนด์
โอ้โห
อื
10 ปอนด์
ม ก็ใหญ่มากนะคะแล้วก
ใหญ่มากซื้อผลไม้ทีเป็น 100 กิโลให้
็เข้ามาซ้อนกันนะคะ
อ๋อเหรอ
ไม่ค่ะซื้อเป็นเข่งอ่ะแต่ทานเงาะต้องซื้อทีละ
เข่งอ่ะ
แล้วพี่ก็ติดมาด้วยอย่างเงี้ยเหรอฮะ
เข่ง
ติดครับ confirm ครับ
เคยมีวิ
แม่ทำอะไรน้อยๆไม่ค่อยเป็น
เหรอคะ เคยมีวีรกรรมไหมคะว่าซื้อแบบว่าสั่ง
ค่ะ
สั่งมาเยอะๆอะไรเงี้ย
มาแล้วเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
บ่อย
พี่
บอกว่าอยากจะทานกล้วยแม่อยากทานกล้วยตื่นเช้ามามีกล้วยทวางเครือหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อันนั้นคือคุณแม่เนี่ยเข้าใจแต่ว่าพี่หน่องเองเนี่
คุณแม่
พี่หน่องเอง
ยต้องให้พี่ไก่เล่า
ใช่ไปกินอาหารทะเลกันฮะ
เราตรงนี้เลยใช่ไหม
พาน้องๆนั่งตรงนี้เลย
ฮะ
15 คน ทุกคนก็ทานไปสักชั่วโมงก็อิ่มกันหมดแล้ว
อืม
พี่หน่องกลัวน้องๆไม่อิ่ม
ไม่อิ่ม
ค่ะพี่น้อง
แล้วตัวพี่หน่องก็ยังอยากกินด้วยก็สั่งปลาอีก20ตัวปูอีกประมาณ10โล
ๆไม่ใช่ มันไม่ใช่อย่างนั้นมันแบบว่าทุกอย่างมันมาทีละกิโลหมดนะคะเราก็ไม่คิดว่าจะเยอะ
ประมาณนั้นน่ะ แล้วสุดท้ายนะ
ค่ะ
ก็เลยแบบพี่ไม่รู้ทำไงพี่ไปต่อว่าเจ้าของร้านว่าเฮ้ยคุณสั่งอาหารนี้ได้ไงเพราะ
ไปอยู่เขาเลยค่ะ
พี่ดูเจ้าของร้านเลยเพราะว่าอ้าวก็พี่เขาสั่งใช่แต่คุณต้องดูดิว่าคนกินไม่ไหวแล้วแล้วคุณทำไม่ให้กินได้ไงตั้งแต่นั้นมาพี่ไม่กล้ากลับไปร้านนั้นมา10
อ๋อ
ปี
เลยเป็นที่มาของการเปิดร้านอาหารของพี่หน่องหรือเปล่าฮะ
ว้ายพี่ไก่ค่ะพี่ไก่ค่ะ
เอาพี่ไก่
ร้านอาหาร
ค่ะค่ะแต่อันนั้นมันเยอะเยอะจริงแล้วก็ทานแล้วก็น้ำตาก็ร่วงไปในอาหารแล้วก็เลยเดินออกไปร้องไห้ข้างนอกร้าน
ที่คนทำ แต่ที่น่ารักคือน้องๆก็
ช่วยกันกินช่วยกินช่วยกินใหญ่เลย
กินพากันกินนะพี่ก็เห็นแล้วแบบ
หมดไหมฮะ
ไม่หมดหรอกครับ
เขาเรียกคดีสั่ง
เยอะมาก
พอดี
อาหาร
วันหลัง
กันเลย
เยอะ
วันหลังถ้าจะกินอย่างนี้โทรเรียก
คดีสั่งเยอะ
โทรเรียก
หนุ่มสี่คน
แยกละ
ใช่ไหม
โทรเรียกพวกเราได้เลย
นะฮะ หรือจะแหลมเจริญก็หนุ่มก็สี่คนก็ยินดีนะครับ
ได้เลย ได้เลยไปได้ทุกสาขาโอเค
ได้ครับ
หนูสามารถถ้ากินไม่หมดหนูสามารถห่อให้สามีและลูกเลย
เดี๋ยวเราออกไปข้างหน้าพูดถึงอ่านกันจริงเดี๋ยวเรามีจานโบราณ
ได้
อ๋อเหรอคะ
อ๋อใช่ใช่
ด้านหน้า
หนูนึกว่าพี่หน่องจะต้องทำให้เรา
มีโบราณหลายอย่าง
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมี
ทานด้วยวันนี้
ไม่แต่ก่อนออกขอถามคำถามหนึ่งส่วนตัว
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้เชิญเชิญ
ได้ไหม
ค่ะ
เชิญ
พี่หน่องไม่มีทายาทไม่มีลูกเลยเหรอทำไมอ่ะ
ใช่ค่ะไม่มีค่ะรู้สึก
ไม่มีเอง
มันไม่มีเองด้วยแล้วก็
แล้วก็ happy
พี่
ก็โอเคนะโอเค
พี่สองคนไม่ค่อยนั่น happy มาก
สนุกสนานดีค่ะก็ชอบทำงานชอบทำงาน
อ๋อก็
อืม
ค่ะชอบทำละคร
สองคนก็ดู happy เนาะ
ถ้ามีลูกก็ไม่ได้ซื้อรถเลยเนาะ
ซื้อได้
โอเค
โอเคไป
ไป
ได้ค่ะได้ค่ะ
ไหนมา
นี่นะฮะก็คืออยู่ในตู้นะครับซึ่งเป็นจานเรียกว่าประจำ
อันนี้ ค่ะ โบราณ ใช่
ของตระกูล
ถามว่ามี
ต้นราชสกุลนะคะสมเด็จวังบุรพาท่านก็สมัยก่อนเนี่ยจะต้องเผาจานแล้วก็ทำโลโก้ลงไปที่จาน
เป็นต้นราชสกุล
ฮะ
อ๋อเหรอ
เลย ค่ะแล้วจานนี่จะเป็นเซตใหญ่นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะอย่างนี้ชำ
ฮะ
โอ้โห
นะคะในเปิดมาข้างในก็จะมีโลโก้ด้วย
อืม
ค่ะ
อืมเห็นบอกว่าอายุนี่ตั้งแต่สมัยเป็นร้อยปี
เนี่ยค่ะ เป็นร้อยปีรัชกาลที่ 5 สมัยรัชกาลที่ 5
ก็เท่ากับล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะกลัวหล่น
ฮะฮะเออ โอโลน
พี่ก็กลัวเหมือนกัน
อุ้ยไม่ระวังครับ
ชามใหญ่สุดเลยครับวันนี้
พี่ซุ่มซ่าม
อันนี้มีหัวอันใหญ่นี้ด้วย
อันนี้สำหรับไซส์ใหญ่
ฮะ
แล้วมีพระนามด้วยตาพระนาม
อืม เวลาเลี้ยงแขกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นี่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
คงเอามาเลี้ยงไม่ได้แล้วเหรอวันทุกวัน
อัน นี้โบราณจริงๆแล้วต้อ
ใช่หมายถึงสมัยก่อนเนี่ย
งเก็บเป็นเหมือน
ไม่เลี้ยงไอ้ต้องเก็บไว้อย่างดีแล้วฮะ
ค่ะค่ะ
เอามาทำ
จริงๆต้องเข้าพิพิธภัณฑ์ค่ะ
ฮะ
ครับ
ค่ะ
อือหื
นี่นะฮะ
ของพระไตรปิฎกเมื่อกี้นี่ก็ถือว่าต้อง
อ
เข้าพิพิธภัณฑ์แล้วเนาะ
อนาคตก็ต้องเป็นสมบัติของชาตินะคะ
อืม
เราก็คงจะต้องมอบให้
ใช่ โอ้โห
ทางหอสมุดแห่งชาติทำ
ครับครับ
ไมโครฟิล์ม
อื
ครับผม
ค่ะ
ม
ดีครับดีครับ
ดีจัง
ค่ะ
โอ้โหน่ารักจังเลยนะอ้าวโอเคเดี๋ยวเรามีของมามอบให้ด้วยในรอบนี้
ค่ะ พี่ตายังมีจิ๋วจิ๋วอีกนะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ของจิ๋วเยอะเลย
นี่นะครับวันนี้นะฮะเราก็มีนี่นะครับเป็นโทรศัพท์ไร้สาย Panasonic 2.4 GHz Digital มามอบให้ด้วยนะครับนี่นะครับ
โอ้โห โอ้ เยี่ยม มากเลย ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณน้องหนุ่มนะคะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าขออนุญาต
ให้พี่หน่อง
ทำอาหาร
อยากทาน
อ้า
นะฮะแต่เห็นบอกว่าจะไม่เอาอาหารทะเลแต่วันนี้ทำเป็นอาหารญี่ปุ่น
วได้ค่ะ
อืม
ค่ะหน้าก็ใกล้เคียงนะโอนะ
เพราะพี่ชอบญี่ปุ่นมาก
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่หน่องชอบญี่ปุ่นมากเลย
ค่ะ ชอบมากค่ะ
ใช่ไหมฮะทั้งคู่เลยใช่ไหมครับ
อืม ค่ะดีเลยค่ะ
ค่ะ
ฮะ
นี่ไงอ่ะงั้นเดี๋ยวพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าไปทานอาหารญี่ปุ่นกันนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ ค่ะ อะไรเนี่ยคะ
เนี่ยสิคะ
อะไรตุ๊กตาอะไรฮะ
เออเหมือนเป็นตุ๊กตา
ตุ๊กตา แต่
พี่หน่องของสะสมเยอะจริงๆนะฮะ
ไม่ธรรมดานะคะลองชมแต่พี่ไม่ได้ชมนะพี่ว่าในกี่กฎกี่มโนหนูหล่อขึ้นมากเลย
โอ้โห
ตีท้ายครัว